วิธีเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณรู้ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่ส่งผลทำให้คนเราเป็นคนมีเสน่ห์ได้มากขึ้น นั่นคือความคิดค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเปลี่ยนความคิด เปลี่ยน mindset เปลี่ยนทัศนคติของคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่น่าสนใจ กลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดแบบไม่รู้ตัวค่ะ ลองมาดูนะคะ ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแนวคิดหรือว่า mindset ของเรายังไงได้บ้าง ข้อที่หนึ่ง คิดซะว่าคนที่เข้ามาในชีวิต มาเพื่อจะสอนเรา เราได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด หากเราไม่ได้เจอ ไม่ได้สัมผัส เราก็คงไม่รู้วิธีการในการแก้ไขสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราคิดแบบนี้เราจะไม่เสียดายอะไรเลย เราจะ move on ได้ไว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน มันจะทำให้เราไม่ยึดติดค่ะ ข้อที่สอง คุณต้องฝึกเป็นคนพูดมีจังหวะจะโคลน ก่อนจะตอบอะไร ลองนิ่งคิดสักครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยเริ่มตอบค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าคิดก่อนพูด เราไม่ได้ลนในคำพูดในคำตอบของเรา ไม่ได้ตอบออกไปแบบส่งๆเพื่อให้จบๆไป และเราก็ยังกำลังคิดและเลือกคำพูดที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ทำให้ผู้ฟังฟังแล้วไม่ได้ไปกระทบกระแทก หรือไม่ได้เป็นคำพูดที่จะเป็นเชิงบูลลี่วิพากษ์วิจารณ์หรือตำหนิผู้ใดค่ะ คนที่คิดก่อนพูด คนที่พูดช้าไม่พูดเร็วมาก จะบ่งบอกถึงความนิ่ง ความสุขุม และก็ความไม่ผลีผลามใจร้อน เป็นคนควบคุมอารมณ์ได้ดีและก็มีวุฒิภาวะค่ะ ข้อที่สาม ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ ทุกๆคนอยากเป็นคนสำคัญของใครต่อใครทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นการฟังคุณจะต้องลองจ้องตา คุณจะต้องตั้งใจ สิ่งที่คุณได้ยินคุณอาจจะพยักหน้าตอบเป็นจังหวะ หรือทำให้เขารู้ว่าคุณสนใจฟังเรื่องนั้นจริงๆ คุณสามารถจดจำในสิ่งที่เขาพูด จำชื่อเขาให้ได้ ฟังให้มากกว่าพูด ได้ยินในสิ่งที่เขาร้องขอจ้องตาแบบมั่นใจไม่หลบตา ไม่ใช่การจ้องซะจนเหมือนเป็นการจ้องหน้าจะหาเรื่องนะคะ คุณต้องรู้ว่ามันเป็นจังหวะในการพูดยังไงที่จะทำให้เขารู้สึกดีค่ะ ข้อต่อไป ฝึกที่จะชมผู้อื่นต่อหน้าและก็ลับหลัง เวลาชมใครให้ชมต่อหน้า แต่แน่นอนบางคนอาจจะมีข้อตำหนิที่เราอาจจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิหรือให้คำแนะนำ ถ้าเป็นการที่จะตำหนิหรือต่อว่าผู้ใดให้ว่าลับหลังหมายความว่าอย่าไปว่าต่อหน้าสาธารณะคนเยอะๆ ให้คุณพบเขาแล้วก็คุยกับเขาเป็นการส่วนตัว และมันจะทำให้เป็นการรักษามารยาทด้วย การชมคนอื่นชมต่อหน้าไปเลยค่ะ คนเยอะๆคุณชมไปเลย จะทำให้เขารู้สึกดีมากๆ แต่ถ้าสิ่งใดที่เขายังทำไม่ถูกต้องและเป็นข้อผิดพลาด คุณอยากจะให้เขาแก้ไขอยากจะตำหนิ คุณก็คุยกับเขาเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดค่ะ ลองนำวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ ผู้คนจะชื่นชอบคุณ หลงรักคุณ และก็อยากจะคุยกับคุณมากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องพอดแคสต์ Take Action